สวัสดีค่ะ วันนี้เป็น อี พี สอง แล้วนะคะ ที่อ้อนจะมาทำให้เศษหนังของคุณมีประโยชน์อย่างถึงที่สุดกันนะคะ โดยวันนี้นะคะ เศษหนังของคุณจะนำมาทำเป็นตัวหัวซิปนะคะ หัวซิปเนี่ยจะมีประโยชน์ตรงที่จะทำให้เรารูดซิปเนี่ยได้อย่างสะดวกนะคะ เป็นตัวจับช่วยในการรูดซิปนะคะ ซึ่งอ้อนออกแบบไว้ทั้งหมด หก ดีไซน์ด้วยกันนะคะ ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นงานปักบนหนังทั้งสิ้นค่ะ ได้แก่นะคะ ตัวนกนะคะ แม่ไก่ค่ะ ดีไซน์ที่เป็นเรือนะคะ ดอกไม้ค่ะ แล้วก็มีดอกไม้อีกแบบหนึ่งนะคะ และสุดท้ายเลยนะคะ เป็นแบบที่เป็นบ้านค่ะ ก่อนที่อ้อนจะเริ่มทำการสอนนะคะ ขอให้ช่วยกดไลค์ กด Subscribe และก็กดติดตามให้อ้อนด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ลายพวกนี้นะคะ ช่วยคอมเมนต์ใต้โพสต์ให้หน่อยว่า ลายไหนที่อ้อนดีไซน์เป็นลายแรกค่ะ แล้วก็ชอบลายไหนของอ้อนค่ะ เอาละค่ะ อุปกรณ์นะคะ ก็มีไม่เยอะเลยนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ตัวจักรปักนะคะ วันนี้อ้อนจะขอสาธิตด้วยจักรปักรุ่น วี อาร์ นะคะ แล้วก็กระดาษรองปักแบบฉีกค่ะ หนังเทียมที่คุณมีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ตัวห่วงวงกลมนะคะ ขนาด ศูนย์จุดเจ็ด เซนติเมตร ถึง หนึ่ง เซนติเมตร หรือว่าขนาดไหนก็ได้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันค่ะ ให้ทำการขึงกระดาษรองปักแบบฉีกนะคะ เข้าไปในสะดึงนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะวางหนังด้านบนนะคะ หนึ่งชิ้นค่ะ เมื่อเปิดไฟล์ขึ้นมาจะเป็นแบบนี้ค่ะ ให้เราปักในส่วนของลายไปก่อนนะคะ และ layer สุดท้ายนะคะ จะเห็นว่ามันคือการปักประกบค่ะ โดยที่เราจะเปลี่ยนสีไหมด้านล่างและด้านบนในการปักประกบให้เป็นสีเดียวกันนะคะ โดยการกรอด้ายบนสีนั้นลงไปเป็นด้ายล่างค่ะ วางเศษหนังหนึ่งชิ้นนะคะ ไปบนสะดึงค่ะ จากนั้นก็ทำการกดปักนะคะ พอเสร็จขั้นตอนของการปักลายนะคะ เราจะเอาหนังอีกชิ้นหนึ่งนะคะ สอดไว้ด้านล่างสะดึงค่ะ นี่นะคะ โดยที่เราจะเปลี่ยนด้ายล่างนะคะ ให้เป็นสีเดียวกับด้ายบนนะคะ โดยที่เราจะประกบเอาหนังด้านผิดนะคะ เข้าหา ตัวสะดึงค่ะ แล้วก็เล็งให้ดีนะคะว่าตำแหน่งของหนังจะตรงกันกับด้านบนค่ะ ตรงนี้จะเป็นเทคนิคนะคะ ให้เรากดเพิ่มฝีเข็มไปหนึ่งฝีเข็มค่ะ เพื่อป้องกันการเคลื่อนของหนังที่อยู่ด้านล่างนะคะ และในขั้นตอนของการปักประกบนะคะ เราจะเปลี่ยนให้ไหมที่อยู่ด้านล่างของเราเนี่ย ให้เป็นสีเดียวกับไหมที่อยู่ด้านบนค่ะ แล้วทำการปักได้เลยจากนั้นนะคะเราจะเอางานออกจากสะดึงเลยนะคะ จะเห็นว่าตรงส่วนเนี้ยอ้อนได้เว้นช่องสำหรับใส่ห่วงเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการตัดนะคะ เผื่อขอบโดยรอบนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตรค่ะ จากนั้นนะคะจะเห็นว่าตรงบริเวณนี้อ้อน ได้เว้นช่องเอาไว้นะคะ ตีลายเว้นช่องเอาไว้สำหรับใส่ห่วงวงกลมเข้าไปค่ะ โดยที่เราจะไปหาห่วงวงกลมแบบนี้นะคะ ที่สามารถ แยกให้มีรอยสำหรับ นำเข้าตรงส่วนนี้นะคะได้แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็เพียงแค่ใช้ครีมนะคะ ในการบีบกลับนะคะ เพียงเท่านี้ก็ สามารถทำเป็น ตัวหัวซิปได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมคะว่าไม่ยากเลยนะคะ แถม เศษหนังของเรานะคะ ก็สามารถทำประโยชน์อะไรได้อีกเยอะแยะเลยนะคะ ไม่ว่าจะทำใช้เองหรือว่าทำควบคู่กับงานฝีมือของคุณ หรือว่าจะทำแพ็คขาย ก็สามารถทำได้ทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งวิธีทำแล้วก็เวลาในการใช้ทำเนี่ย ก็รวดเร็วแล้วก็ไม่ยากเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคำตอบที่ว่าออนดีไซน์หัวซิปแบบไหนเป็นอันแรกนะคะคำตอบก็คือ รูปแบบที่เป็นบ้านค่ะ ใครตอบถูกบ้างเอ่ย แล้วยังไงคราวหน้านะคะอ้อนอาจจะมีไอเดียอะไรดีๆมาใช้กับเศษหนังของเรานะคะ ให้มีประโยชน์เพิ่มขึ้นไปอีกนะคะสำหรับวันนี้นะคะอ้อนก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ